งามแล้วบ่โอ้งามแล้วครับบัดนี้แม่เพิ่นออก
สวยแล้วสวยแล้ว แต่บางคนมันก็มักเอาแม่ใส่แหน่ได้เนาะเวลาก่อย
แม่นครับ
บ่ต้องใส่บักนาว
หลายอยู่
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
นี่พบกันวันที่16หน่อยเนาะ
แม่นครับผม
16มือโศกมือมานเด้อจ้าของผู้ใดหลายๆคนแต่ว่าแม่กิ๊กของพี่กิ๊กอะ พาเขาป่าคือเก่าเนาะ
ครับผม
พี่กัดมื้อนี้เข้ามา เป้าหมายมื้อนี้เข้ามาอันแผนสูงเด้อพี่น้อง
เปลี่ยนแนวหาอยู่หากินครับผม
พอกิ๊กว่าพร้อมเจ็บจักหน่อยละ พาพอกิ๊กมา หาแหย่ไข่เนาะ
แม่นครับผม
ก็บ่ฮู้ว่าสิโศกสิมานหรือบ่สิได้พอก่อยบ่กลับไปตามลุ้นน้ำกันเลยจ้าพี่กัดก็มาป่านบ้านน้องแม่คือเก่าล่ะค่ะ ตำบลหาคามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับผม เป้าหมายกับมารอเบิงนี่แหละครับผมไข่มดแดงเนี่ยแหละครับผมแจ็คสีตรงบ่ตรงครับผม กะเบิงน้ำกันครับผม มาหอดกันนี่แหละครับมอง สถานที่มองสิมาแย่ห้างไข่ครับผมนี่ครับ เห็นไว้2-3ห้างครับผมเอาลุ้นน้ำกันครับผม
เอาพี่น้องห้างแรกแห่งหมานพวกกิ๊กสิแย่เลาะทาง
มาลุ้นน้ำกันครับผม
เลาะทางนี่ล่ะจ้ะ สิตรงมาเนาะ <laughs> ห้างบ่ใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง สูงเติบอยู่ค่ะ พวกกิ๊กว่าบ่เห็น
โอ้ตรงตรงตรง
ตรงมันบ่
ตรงอยู่ตรงอยู่
กล่องเฮานี่สิซูมได้บ่
ตรงอยู่ครับผม
กิ๊กสิลองซูมเด้อพี่น้อง
ไม่เห็นหรอห่างหน่อยแฮะ
ห้างหน่อยบ่
แม่น ห่างบ่ใหญ่ แต่ก็ฮู้ว่าตรงอยู่มันตกลงมา
พอดีลูกสาวสิมา สาวใหญ่สิมานะจ๊ะก็เลยมาใหญ่ไว้ทาเพิ่นว่าอยากกินไข่มดแดง เลยลองมาเลาะเบิ่งจ้ะ ทาลุ้นตอนเอาลงเนาะจ้ะ เบิดแล้วบ่ เอาเบิดแล้วก็เอาลงมา เป็นจังไดเนาะพี่น้องเจอแหลกของปีทุลักทุเลแน่เด้อจ้ะ เด็กก็ฮ้อนฮ้อน
เปลี่ยนมือเทเด้อครับผมเห็นไหมกิ๊กเท เพราะว่าเพิ่นถนัดเรื่องเทแล้วก็พัด
นี่ล่ะนี่ล่ะ
<laughs> มีตรงนี้แล้วเนาะ ของมัน
โอ้ หมายเป็นตาเด็กก่อยอยู่ตัวละ
มาเอฟ
ตาเด็กก่อยอยู่จ้ะพี่น้อง
มาอัปเดตเบิ่งครับผมว่า
<laughs> มาเอฟบ่อย
<laughs> เอฟ
เอฟยัง
เอฟเดต
เอฟไข่มด <laughs> โอ้พี่น้องมีอยู่จ้ะพ่อเด็กก่อยอยู่ไข่ตรงอยู่เนาะ
นี่ครับผม ตรงอยู่ครับ
ตรงอยู่จ้า
แต่หังบ่หลายบันไดเนาะ
อันมือแรกบ่ได้ทันได้ซื้อหอดถุงมือได้จ้ะพี่น้อง
เทื่อแรกของปีครับผมมือแรกพร้อม
บ่ทันผอมปานใด
บ่ทันพร้อม
แต่ก็
มารอเบิ่งนะครับว่ามันตรงส่ำใดนะครับผม
สำรวจเบิ่งในป่านี่เนาะแต่ว่าห้างก็อึดอยู่เด้อจ้ะ
แม่น หายากอยู่เนาะ ที่หามานี่บ่ค่อยเห็นปานใด
บ่มีห้างบ่ค่อยมีห้าง
เอา
แม่เพิ่นออกก่อน
ให้แม่เพิ่นออกก่อนครับผม เอามาฟัดครับพี่น้องมัน
เอาก่อน
แม่เพิ่นไต่ขึ้นต้นไม้เบิดเลยครับผม เอาไว้ใกล้ๆเงาไม้เพิ่นไต่ขึ้นไปเทิงพุ่นแล้วครับ
เห็นอะไร
ไปสร้างห้างใหม่ของเพิ่น ไข่ตรงงามอยู่ครับแต่ก็บ่ทันเหลื่อมบ่ทันเหลื่อมปานใดเนาะ
งามอยู่คันบ่ดก แม่นบ่ดกปานใดจ้ะยังเป็นไข่อันนี้อยู่ ไข่ดำหลายอยู่จ้ะ
ไข่ทำลาย
มาพี่ใกล้ๆหมด
ฟัดแม่ออก
ประมาณ ได้ประมาณบ่ทันพอเกาะอยู่หน่อย
<laughs> แม่นครับผม เอาเริ่มต้นใหม่ครับผม ห้างที่เคยมีกับไปรอเบิ่งกับบ่ค่อยมีปานใดครับผม
บ่มี อึดห่าง
คือทางอยู่ครับผม
บ่ทันมันยังใบไม้โลน
แบบว่าเดี๋ยวนี้ช่วงนี้เพิ่นเป็นใบไม้ยังโลนอยู่ครับผมเพิ่นบ่ทันอยากเฮ็ดห้างบ่จักครับ
ฝนก็บ่ทันมาพอเทื่อเนาะ
เพิ่นย้าน แม่เพิ่นย้านใบไม้โลนแล้วก็ห้างเพิ่นก็โลนลงมานำครับผม เพิ่นก็เฮ็ดห้างน้อยๆ
ฝนก็ยังบ่มาพอเทื่อเด้อพี่น้อง ปีกายนี่ฝนมาดูเด้เนาะ
แม่น
อากาศก็ร้อนร้อนแดดก็ร้อนจ้ะ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย เมื่อมาจังสิพาลงหวยเนาะ
แม่นครับผม รอเบิ่งหมูแดงก่อนครับมื้อนี้
แล้วไงหมดไข่มดไปไว้ลูกสาวก่อนจ้ะ ตรงอยู่ไอ้
ตรงเบิดทุกไข่เลยเนาะ
ตรง แม่นจ้ะ
แต่ก็ยังเป็นไข่ดำเลยอยู่ครับเพราะท่านใสแห้งปานใด ขอท่าอยู่ครับ
เล่นแป้งเลยจ้ะพี่น้องมันเล่นแป้ง พอละ
พอแล้วเนาะ ใช่ละเนื้อใส
พอแล้ว
โอ้งามแล้วครับผมบาดพูนโอ้ขาวจูนพูนนะครับ
ไม่ใช่อยู่จ้ะ
กับบ่ได้ไปไกลทางหรอกครับผมขี่รถมาก็จอดรอเบิ่งน้ำทางนี่แหละครับผม
กระป๋องหอยใส่ ลืมแนวใส่เด้อพี่น้องมันลืมดอกเอามานำอยู่จักเหียใส่พี่น้อง ใส่ถุงผ้ามา กระป๋องบักใหญ่
กระป๋องใส่ไข่มดแดง
กระป๋องใส่ไข่
จากเหียใส่พี่น้องบาดขี่รถมา เอาใส่ผ้าแยงก็ได้อยู่ดอกครับบ่หลายปานใด
ใส่ถุงยางก่อนเนาะ ถุงยางบักใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้องใส่นี่ละจ้ะ
ใส่เต็มถุงแยงนี่เอาเมื่อบ่ได้ปานใดครับ
หัว เอาก็ได้ไปยังถุง
<laughs> แต่ก็เป็นไปบ่ได้แล้วครับเอา ครับผมสิใหญ่อีกห้างนึงครับอยู่นี่ ห้างนึงคือสองห้างนี่แหละครับต้นข้างกันนี่นึกว่าบ่มีซองไปซองมาเห็นอยู่เทิงพุ่นครับผม เอาครับผมที่ผมเป็นคนแย่คือเก่าแล้วครับผมไม่กิ๊กอะตำแหน่งเก่าเพิ่น ตำแหน่งฟัด <laughs> หนักว่ะได้ต่อสาวด้วยครับในห้างนี่
บ่ขึ้นบ่ได้เด้ไอ้ ไม่ต่อเด้ ไม่ต่อจ้ะพี่น้อง
ต่อใหม่พี่น้อง
โอ้ย ต่อใหม่พูน บักสูงเลยจ้ะ เอาสู้อ้ายสู้ปั๊มปั๊ม <laughs> ปั๊มไม่เท่า เป็นจังได
นี่
ใครบอกไอ้
ใช่
จริงว่าใคร ตรงค่ะพี่น้อง
ตรง
ขี้กะซูม ซูมลงมาแต่ภาพก็ บ่ชัดเจนปานใดคือเก่าเด้อจ้ะ
ไข่งามอยู่
โอ้ยงามอยู่เอาฟองออกจากกระสอบเห็นอยู่อ้ายว่าหั่น
อย่างที่ออกจากกระสอบเพิ่นไว้เนาะ
ไฟแห้งกระสอบบ่ใหญ่ยังบ่เข้าอยู่ ฝีมือตกเหรอวะ
นี่คือของเขาไปแย่มือแรกใช่แหละ ของปี
เราลุ้นกันต่อแล้วลงเด้อจ้ะพี่น้อง คนไทยกับปอเอ็นคอจ้ะ ง่ายง่ายพี่น้องง่าย ตะกองง่ายห้าง ง่ายไหม <laughs> ง่ายไหมไปง่ายอีกฟัง คนละฟังต้นใหม่จ้ะ อีกข้างหนึ่งบ่ฮะป้องเขาบ่ เอาลงไอ้ให้ฮับบ่
โอ้ยไปหาทั้งคนเด้อ
ฮับบ่
บ่ต้องหับก็ได้
เออบ่ฮับก็เอาลงเลย
เอาเลย
ข้าทายอยู่บ่ได้ฮับดิ
โอ้ย
<laughs> โอ้โอ้โอ้อ่อนอ่อนอ่อนฮัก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  อ้าวผ่านปลอดภัย
นี่ลาวลูกพี่น้อง
<laughs> ไปเบิ่ง
ตัวมันหล่นลงไม่กี่ไปเก็บมา <laughs> มันบ่ถือสอบนะครับผม ให้เพิ่นเทคือเก่าแล้วครับ โอ้ ฮ้อนขนาดเด้อครับได้ยินข่าวว่าฝนสิมาแล้วล่ะครับ แต่จักสิมาตอนใดก็บ่ฮู้ครับผม
ขนาด
นี่แน่บ่บัด
บังอยู่บ่อ้าย
บางหญ้านี่แหละ
เอาออกไปมองใหม่ติล่ะ
เอามาทางนอกนะ
รถออกบ่ได้เลย เออสบาย
ปลดออกแต่หึงเพิ่นก็ไข่แล้วเนาะ
เป็นจังไหนดอกพี่น้องคือจังมัน บ่ทันถนัดนี่ล่ะ
คือจังจัก กับ
คือจังมันลืมนี่ล่ะ
คือจังดำหน้าใหม่นี่บ่
แม่น
ลง ปีหนึ่งเทื่อหนึ่งครับผม ปีละเทื่อ อุ้ยหลายอยู่เด้เมื่อกี้มันบ่ทันออกเบิดเด้น่ะ ถ้าใครตรงๆงามๆอยู่ครับโอ้แต่ว่าห้างอืดแห้งครับผม
เอ้ย ก่อยคนกุกสัก
แป้งคือบ่มาใส่มือแน่
เป็นก็อยู่ไกล
บ่ได้ซื้อถุงมือมานำครับมื้อนี้ฟ้าวๆแบบว่า
ไม่แห้งไม่แห้ง
มาทดลองใหม่ใหม่ๆอีหลีครับมื้อนี้
ไม่แห้งบ่ทันพร้อม
บ่ทันพร้อมปานใดถุงมือก็บ่ได้ซื้อ บ่ได้เอามาใส่ครับผม มาลองเสิร์ฟๆเบิ่ง
ตรงตัวได้ หลายเติบอยู่
เอา
ก็จะได้กินอิ่มอยู่ดอกลูกน้องนะพ่อก่อยแล้วบัดนี้ มันพ่อก่อย
นี่นะครับผมโอ้ยใสๆครับผม
เนี่ยอีกบัดนี้พ่อแล้วพี่น้อง ตรงตรงตรงไข่ไซพร้อมนี่
ไข่ใสเนาะห่างนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
เอาให้แม่เพิ่นออกก่อนครับผมค่อยฟัด รอให้เพิ่นออกก่อนครับผมไปนั่งพัก สักคราว
จะเข้าห้องจะได้สิเป็นลม บอกให้กัน เด็ดๆแน่ว่าซ่านพี่น้อง
<laughs> บ่แดดแห้งดอก
เออ
หมายถึงว่าให้มันแจ้งๆนะ
ว่าแต่นะ บอกแล้วว่าให้ไปฟัดแดดๆแน่ แต่อยู่ห่มยังพอแห้งแล้วพี่น้องฮ้อน
<laughs> บ่ออกแดดแห้งดอก น้อยเดียว ยันแต่ดำหลายคนแห่งดำอยู่แล้วโอ้ขาวอยู่แล้ว
บ่ได้ย่านดำเด้มันฮ้อน ย่านดำให้ยังขายขาดพอแห้งนอนไม่ใหญ่
อืม อืม
บ่ได้ย่านดำเด้อขายขาดแล้วแต่ว่าย่านฮ้อนจ้า
บ่ อู้ห้างนี่หลายกว่าเนาะสองห้างนี่
หลายกว่า
เพิ่นสองห้างนะครับแล้วแย่ลงมาพร้อมเดียวกันพร้อมกันเลยครับผม
หลายกว่าเพราะว่า
โอ้ย
ทางนี้กันเลย
งามๆขอบคุณครับผม
อ้าวได้ก่อยได้แกงอยู่ดอก เธอเลยของปีก็สิแซ่บบักคักติ
แม่นครับ แต่ว่าก็แนมหาห้างเรื่อยๆคือยังบ่ทันเห็นทางนี้ก็สิได้รอเบิ่งครับ ซ้ำได้โง่เมื่อ บ่เทื่อได้ซอเทาะตื่มกัน ก็คอยฟัดตัวน้อยเพิ่นออกจั่งซี้ล่ะครับผม
แยกแม่แยกไข่
ครับ
กระป๋องเฮาจักเหียใส่เนาะ
กระป๋องเหี่ยบ่ฮู้เมื่อครับผมขี่รถมา
เมื่อกี้ก็เทิงแบกไม้สาวเทิงไผ่อัน ถุงแหย่ไข่หมดเนาะก็ใส่ไว้ในหันเลยพี่น้อง
แม่น
ถ้าบ่ฮู้ว่าเหียออกตอนไหนเลย
<laughs>
หากระป๋องที่ใส่บ่เห็น
ใครดูเอาถุงแยงมานำครับผมพอได้ใส่
เงียบหลาย
ขี่รถเพลินแฮงกระป๋อง ใส่ไข่มดแดงเหี่ยบ่ฮู้เมื่อ <laughs> งามแล้วบ่โอ้งามแล้วครับบัดนี้เอาแม่เพิ่นออก
สวยแล้วสวยแล้ว แต่บางคนมันก็มักเอาแม่ใส่แหน่ได้เนาะเวลาก่อย
แม่นครับ
บ่ต้องใส่บักนาวจ้ะพี่น้องก็สิมีแม่เพิ่นนำเล็กน้อยก็สิพอดีเลยนะจ๊ะ
แม่นครับ
แต่ว่า
ผู้ลางคนเพิ่นก็มักเกลี้ยงๆงามๆ
จ้ะ ส่วนมากเราก็เอาออกเบิดแล้วเนาะ
แม่นครับ เพิ่นว่าไข่ฝาใส่นำน่ะผู้ลางคนเพิ่นมัก
แม่กิ๊กได้มา
ไข่ฟ้าสิออกสมกว่ากันเนาะ
นี่ไข่ฟ้ามันสิมีเมหลายเด้
แม่น
มีเมหลายกว่าไข่ตรงจ้ะ
ส่วนมากไข่ฝาเขาจะเอาไปต้มใส่ปลาคอ ใส่ปลานิ่น ต้มยำนะครับผม ไข่ฝาใส่โอ้แซ่บครับผม
วันนี้เราท่านได้ไข่ฝาเด้แต่ถ้าไข่ตรง
แม่นสิได้หาเลาะเบิ่งครับผมเทื่อมีไข่ฝาก็สิแย่ใส่กันไปนำครับผม
ไป ได้ละเอาแม่ใส่อ่ะ มีผ้าอะไรใส่เลยใส่เลยบ่ ใส่เลยก็ได้เนาะ
แม่นผ้านึงเอาไปถิ่มใส่อีกแล้ว
ปุ่น
บ่มันเอาไปถิ่มอีกแล้วติ
บ่ได้ทิม บ่ว่า
ที่ครับงามแฮงเลยครับผม
ท่านเบิดปานใดอยู่
เอาใส่กันไป ใส่ผ้าแยงครับผม
ดีได้ละกวางดีได้ละอ้าย
แม่นอากาศกระทายเท่ดีไข่มันจะบ่เมือกครับผม
เนาะ ไข่บ่เปียกเนาะ
แม่นใส่กระป๋องไข่มันจะติดกันให้มันเปียก มันเอานะครับผม
อ้าว
เอาเราเบิ่งห้างใหม่อีกครับผม
อีข้างไว้
ฮะ อีกห้างอยู่ไหน
บุกเข้าไปหกไปได้กระมนเข้าไปอ้ายเอ้ย <laughs> สู้สู้ สู้เขาบ้านเฮามันแหลง เป็นตะตรงบ่
แต่ว่าหนักดีเลย
บ่
มันไข่ตรงไข่อยู่ที่
แดดขนาดพี่น้อง
มันบ่เห็นนะ
บ่เห็นบ่อ้ายก็บ่เห็นบ่แม่กิ๊กก็สู้มาอยู่กับบ่เห็นคือกัน สิได้โอ้ยลูกไข่
โอ้
เป็นไหน
ไข่ฟ้าวไข่ฟ้าว
ลงมาอ้าย บ่หับเด้เป็นตะกล่องเด้ เป็นตะกล่อง
โอ้หอนแห้งเด้อพี่น้องเลย หอนแห้งครับ แผนกเก่าครับ ตัวนี้เป็นไข่ฝาครับผม
ห่างให้บ่ตรงเลยเนาะ
บ่ตรงเลย
ก้อย
แต่ว่าไข่ฝาไข่ข้าวสาร
ไข่หน่อยจ้ะพี่น้อง
ไข่น้อย แต่ว่าหลายเด้ครับ หลายเติบอยู่
มีบ่เพิ่นหนักนะบ่
เพิ่นหนักอ่อนตัวนึกว่ามันไข่ตรงบ่แม่น นักไข่แม่เพิ่นนี่แหละครับผม ไข่ฝาไข่น้อยจะกลายเป็นแม่
ก้อยแซ่บเด้อจ้ะแม่กิ๊กมากินก้อยรุ่นนี่ข้าวพริกข้าวเกลือดีข้าวใหญ่แกงแซ่บอยู่มัน
เนาะ
แต่ว่า
แต่ก้อยต้องรุ่นนี้เนาะ
ไข่น้อยนี่ก้อยแซ่บ
เขาอยู่พูนอยู่ข้าวสารเนาะ
ข้าวพริกข้าวหอมดี
เอาให้แม่กิ๊กเอาออกก่อนครับผมค่อยเบิ่งอีกเทื่อนึง
เอาไปปล่อยก่อนอ่ะปล่อยสุกมา เอาแม่มดไปปล่อยต้น <laughs> ปล่อยขึ้นต้นไม้พี่น้อง
เอาไปปล่อยขึ้นต้นไม้คือเก่าครับผมแม่เพิ่นไปฟัดใส่ไกลๆต้นไม้เพิ่นขึ้นใหม่ถ้าฟัดใส่เดินแบบนี้เพิ่น ฮ้อนเพิ่นอาจจะตายได้ครับผม
เออ กัดก่อน
ก้อยแซ่บเลยครับ
เจ็บตาเลย
เอาขาวงามแล้วครับ เอาสมกันเลยครับไข่ตรงครับผม
ใส่ขึ้นเลยแล้วแนวใส่บ่ได้เอามาหลาย
ป่าหาใหม่ครับผม
หอนแฮง
อ้าวพออีกแล้วครับผมอยู่นี่มีสี่หั่งครับผม ไม่เกี่ยวคนที่ลุยเบิ่งเพิ่นว่า
สวยเนาะ บ่สูงปานใดจ้ะ
บ่สูงเลยครับนะ
บ่สูงแฮงปานใด โอ้ว่าตรงบ่ตรงเลยจ้ะพี่น้อง
นี่ครับผมให้เพิ่นลองเบิ่ง
ห่างๆแล้วบ่อะ
ห่างอยู่บ่บ่ห่างนะ แต่ห่างสิตรงบ่เท่านั้นนะ เอาคือจังจะตรงอยู่เมื่อกี้ ตรงบ่
สูงบ่จักอะ
นะครับ อ๋อสมกันมาจากมีตรงมีดีมาจากมีใคร หน่อยใครฝา ครับผม
แม่นบ่
แม่น
ห่าง โอ้ยใช่ไหม ใช่ใช่ไหนกันค่ะ
เอาครับผมลุ้นกันบัดเอาลงมาแล้วครับสิแง่เท่าเดียวเลยครับสี่ห้าง
บ่กินแง่ซอยเด้อ
พอกี่สิไปแง่ซอยไม่กี่คือเก่า
บ่ข้ามนี่นี่ <laughs> หน้าซีดไปเลย ตรงอยู่ได้เนาะอันเนาะ
นี่ครับ ผู้แง่นาซีดบ่ล่ะพี่น้องเปลี่ยนมือบ่ ครับผมสิไปแง่แล้วครับผม
ไม่คือไม่คือไม่คือเนาะแม่ใหญ่ เปลี่ยนมือไง เปลี่ยนภาษีแง่อีกข้างใหม่แล้วพี่น้อง
โอ้ย
เห็นอยู่
ห้างหนึ่งครับผม
เห็นอยู่
เหงื่อแตกพี่น้อง
<laughs> หอนเนาะ
เดี๋ยวเพิ่งห้างผีพี่กิ๊ก
ห้างบ่กินแน่ ไอเนี่ยตาเปาเห็นบ่ เห็นอยู่บ่ตรงอยู่บ่
ฮะ
ตรงบ่
บ่เห็นแล้วบ่มีกล่องที่เพิ่นจะเห็น
เห็นอยู่มันเหมือนตื้อๆอยู่หนูเห็นว่าใครบ่ใคร
เราต้องไปอยู่มุมพุ่น
ลงอ่ะ ลงทางไหนล่ะ เอาลงเลยเอาลงเลย เอา ค่ะ กัดกัดกัด
เป็นจั่งใด
กัดดิ
สงสัยสิมีแต่ไข่น้อยเนาะเนี่ยมัน
จังวะ เท่เบิ่งนี่สิหรอบแรกของปีนี้ไข่หนอกก็เสียบ
<laughs> อู้หลาย
แนว หายากเนาะไข่ดกอยู่ตัวละ
ไข่ดกไข่ดกแต่เป็นไข่น้อยครับผม
หนอกก็เอา
ก็เป็นไข่ฝาบ่
เห็น
เป็นไข่เม็ดข้าวสาร
ลืมถุงมือนี่เจ็บปวดขนาดเด้อพี่น้อง
โอ้ เพิ่นครับผม ไข่น้อยๆแต่ก็ดีครับไซส์ดีครับไข่น้อยๆนี่ แต่มีปลาคอต้มใส่นี่โอ้ยคักเลยพี่น้อง มาเสิร์ฟๆเทื่อแรกของปีสิแล้วครับผมลองมึง เสิร์ฟๆก่อน
คันฝนมาเนี่ยสิไข่ดีเนาะอ้ายเนาะ
แม่แต่ฝนมานี่โอ้พี่น้องเอ้ย อาจสิมีไข่ตรงกว่านี้บ่จัก
มดแดงก็สิไข่ดีเห็ดก็สิเกิดให้เก็บแล้วจ้ะ อันนี้เขาก็ยังเพิ่นไว้ให้เพิ่น ไต่ออกมา
แม่ให้เพิ่นไต่ออกก่อนครับผมย่างเพิ่นไว้เพิ่นสิไต่ออกจากไข่เพิ่นเลยครับผม มันค่อยฟัดเอา เล็กๆน้อยๆออกครับผม เพราะว่าห้างมดแดงก็บ่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าเพิ่น
ใบไม้มันโลนอยู่จ้ะ
ใบใหม่มันโลนครับผม
ใบไม้มันโลนอยู่
เพิ่นก็เฮ็ดห้างน้อยๆเล็กๆไว้ซะก่อนถ้าเฮ็ดห้างใหญ่ก็บ่ได้ย้านใบไม้โลนเพิ่นก็สิโลนมานำใบไม้นะครับห้างเพิ่น ฟัดครับบัดทีนี้
ยังอันนี้โอ้ยยังอันใช่ปะ ดอกหญ้าอ้ายเอ้ยปักเจ็บแห้ง
ดอก
นี่ดอกอันนี้พี่น้อง ปักเจ็บแห้งเลยจ้ะ
พาเข้าไปในเสือไปถือคนเหนือไปเลยครับผม
ปักทะลุเข้าไปเบิดอะโลด
ว่ามันหมาจะ ซ้ำกันกับหญ้าเจ้าสู้เนาะ
คักกวนตัวของเพิ่นแหลม
ข้ากลัวเพิ่นแหลม
น่าจะสู้ปักแต่กางเกงข้างนอกเขาเด้ อยากกินของสูงเนาะ
<laughs>
อยากกินของสูงก็ต้องเจ็บแน่ใช่ไหมเนาะ แม่นบ่ยอมเจ็บแน่แม่นบ่
หากินแผนสูง แม่น
ถ้าบ่เจ็บก็ได้กินเลยจ้ะ ได้กินอยู่ค่ะคันย่างไปตลาด
<laughs>
ถ้าเจ็บก็ย่างไปตลาดได้กินเลย
บ่ได้อรรถรสคือมาแหย่เองจึงแซ่บ
เอาเองบ่
<laughs>
บ่ได้เจ็บแล้วคันไปตลาด
โอ้ยหลายเด้ครับไข่ขาวไข่น้อยเพิ่น เออแม่เพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็ค่ำเนาะเพิ่นก็อยากออกแน่ ครับผม โอ้ยอากาศเอาแฮงครับพี่น้อง เป็นแต่ฝนมาอยู่ครับ
แดดติล่ะ
ถ้าฝนมานี่ มดแดงเพิ่นก็สิไข่ตรงกว่านี้อยู่ครับผม
ข่าวเขาบอกว่าไง สิ้นเดือนบ่
สิ้นเดือนบ่ฮู้นำข่าวบ่ได้เบิ่ง
ที่เบิ่งอยู่เขาว่าสิ้นเดือนจักแม่นบ่แม่น มาเมื่อใดก็มื้อนั้นล่ะเนาะ
แม่นครับถ้าเฮ็ดเกิดมื้อใดมื้อนั้นล่ะมื้อฝนมา
รอไป ฝนตกก่อนตัวเฮ็ดจังเกิดได้
แม่นแล้วนะ
เฮ็ดเกิดก่อนฝนตกตกท่านี้
เฮ็ดเกิดมื้อใดก็มื้อนั้นล่ะฝนมา ฝนมาก็เฮ็ดเกิด
ปีกายเฮาก็แย่ไข่จนว่าได้ฝนจะมา
เนาะ
บ่ปีกายฝนมาเร็วอยู่ แล้วก็เว้นระยะไปเอาใส่กันเลยล่ะจ้ะ สิได้ไปนำหาอยู่บ่ถัง
บ่นำแล้วมื้อใหม่ค่อยว่ากันจักทางเหียอยู่ไส
เอาใส่ในถุงนี่นะเนาะ
<laughs> อ่ะ สิพาหาแง่อวยกลับแล้วครับผมบัด
ทำมาเนาะ
ค่ำแล้วครับผม แต่ส่ำใดเอาส่ำนั้นก่อนครับผมมื้อนี้ก็มาเสิร์ฟๆเบิ่ง บ่ทันพร้อมปานใดไข่มดแดงก็บ่ทันตรงดีปานใดครับผม
มันบ่มีเนาะ
ไปครับผมพากลับบ้านแล้วครับผมไปเบิ่ง พ่วมใดพ่วมหมานครับผม <laughs> เนี่ยไข่มดแดง มือแรกและรอบแรกของปีครับผม
พอได้เกาะอยู่
ก็ได้ก่ออยู่ครับผม
จ้าแต่ก็บ่พอได้ขายได้จ้าบ่หลายเอาเวียนไปใส่บัดนี้เวีย
เปลี่ยนกันปลากระปอมบ่
<laughs> พอได้เกาะอยู่จ้ารอบแรกของปี หากินแผนสูงจ้ะพี่น้อง
แต่ว่าก็เป็นไข่ร่วมๆล่ะครับผม
รูปเด้อพี่น้องรูปกระป๋องเสีย
<laughs>
กระป๋องใส่ไข่เสียเหียใส่บัวพี่น้อง
นะครับผม
ก็ออกมาบ่ได้ออกมาแต่เช้าเนาะออกมาบ่ายแล้วเนาะ
แม่นครับผม
ฮ้อนแห้งเหลือเกินพี่น้อง แดดฮ้อนคักจ้ะ ถือว่า งามอยู่เนาะ
งามอยู่ครับผมนี่ครับผม
นี่จ้ะ ไข่หน่อยไข่ใหญ่สมกันนั่นล่ะจ้ะ
แม่นครับผม แต่กับไข่บ่ทันใสแห้งหรอกครับผม
แม่นจ้ะ แต่ห้างแรกเขาก็ได้ไข่ตรงก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ
แม่นครับผม
พอได้อยู่ได้กินจ้ะหาอยู่หากินก็ได้ ลูกสาวก็สิได้กินอิ่มอยู่ดอกจ้ะ เนาะ
ครับผม
ลูกสาวคนใหญ่เด้อค่ะพี่น้องสาวกิ๊กเพิ่นกำลังเดินทางมาจ้ะ ก็น่าจะฮอดมื้ออื่นเช้าเนาะ
ครับผม
มาจากพัทยาจ้ะ จ้าสำหรับผลงานคลิปมื้อนี้เนาะจ้าพี่น้องเป็นคลิปของวันที่16เนาะจ้า ผู้ใดโศกมาแน่เนาะจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊ก มาตะไคร่มดแดงเนาะ
ครับผม
จ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งนะจ้าถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้ะขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงซ้ำนี้ล่ะจ้ะ เอาไปพ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้ะ มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าเขากล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่
แดดแห้ง
FC ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผมขอบพระคุณหลายๆพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
สวัสดีค่ะ